สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มนะครับในช่องช่างบุ๋ม Channel นะครับผมวันนี้ช่างบุ๋มจะมานะครับทำคลิปต่อเมื่อคราวที่แล้วนะครับ เรื่องของการออกแบบวงจรนะครับ ควบคุมมอเตอร์นะครับ เป็นการ start stop มอเตอร์นะครับ ด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า simurelay นะครับผม วันนี้ช่างบุ๋มจะมาออกแบบวงจร power นะครับ ควบคุมมอเตอร์นะครับ จะใช้ควบคู่กับตัววงจร control ที่ผ่านมานะครับผมก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับผม ไปเลยนะครับ เราไปดูกันนะครับผม ออกมานะครับหน้าจอนะครับ มาหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า simurelay นะครับผม ตัวเขียวๆนี่ครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับช่างบุ๋มเปิดหน้าจอนะครับ ที่เราเคยเขียนโปรแกรมมา อ่าเขียนแอปพลิเคชันมาเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็คือวงจร control ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมา อ่า ทำการเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม โดยกดปุ่ม Play นะครับผม ต่อฟิวส์นะครับผม ก็คือ เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดสวิตช์สตาร์ทก็คือ เอส สอง นะครับผม สังเกตนะครับตัว เค เอ็ม หนึ่ง ทำงานนะครับ ตัว เค เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้จะไปควบคุม power motor นะครับ จ่ายไฟให้มอเตอร์ทำงานนะครับผม มาเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะเขียนกันอย่างไรนะครับผม กด stop นะครับผม เพื่อออกมาหน้าจอนะครับ เพื่อจะเขียนนะครับ เริ่มจากครับ ไฟนะครับ ช่างบุ๋มขอยกตัวอย่างเป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับผม ขยายหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับผม ทีนี้ก็หมุนนะครับ ให้มันเป็นหน้าตาเหมือนกันนะครับผม เมื่อมีไฟนะครับ ก็ต้องมีฟิวส์นะครับผม เดี๋ยวหาฟิวส์นะครับ หาด้านล่างนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ด้านล่างนะครับ เลือกฟิวส์มานะครับผม อย่างที่บุ๋มช่างบุ๋มเคยสอนครับ กด แอล สาม ตรง แอล หนึ่ง แอล สอง มา สาม แอล หนึ่ง มา ห้า นะครับ เพื่อเป็นการต่อสายไฟนะครับผม หลังจากนั้นนำ overload มาติดตั้งนะครับ คลิกให้เป็นตัวสีฟ้าก่อนนะครับ ถึงจะขยับได้นะครับ คลิกเลขสองนะครับ มาเลขหนึ่งนะครับผม สี่มาสามนะครับ หกมาห้านะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ต้องหาตัวนะครับ contactor นะครับ สามเฟสนะครับ เป็นตัว เค เอ็ม หนึ่ง นะครับ นี่ครับ contactor นะครับผม แล้วก็เชื่อมสายครับ กดเลขสองมาเลขหนึ่งกดเลขสี่มาเลขสามกดเลขหกมาเลขห้านะครับผม หลังจากนั้นก็ตรงหามอเตอร์สามเฟสนะครับ นี่ครับตัวมอเตอร์นะครับผม แล้วก็เชื่อมสายครับสองมา ยู หนึ่ง นะครับสี่มา ยู วี หนึ่ง นะครับหกมา ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับ การเขียนวงจร power นะครับ โดยนะครับ จะใช้งานควบคู่กันก็คือ เรากดสวิตช์ stop start ผ่านวงจร control นะครับ แล้วก็ตัว power นะครับ ก็จะทำงานตามไปด้วยนะครับผม เรามาทำการทดลองนะครับ โดยการจำลองนะครับ กด play นะครับผม เชื่อมต่อฟิวส์นะครับ เชื่อมต่อฟิวส์นะครับ ตอนนี้ไฟด้านฝั่ง control นะครับ มาถึงที่สวิตช์ เอส สอง แล้วนะครับ ส่วนฝั่งด้าน power นะครับ ตอนนี้ไฟนะครับ ผ่าน overload ผ่านผ่านฟิวส์ผ่าน overload นะครับ มาถึง เค เอ็ม หนึ่ง แล้วนะครับ ก็คือ contactor นะครับ พอเรากดสวิตช์ start เอส สอง นะครับ เห็นไหมครับ ตัว contactor นะครับ เค เอ็ม หนึ่ง ทำงานนะครับ มอเตอร์นะครับ ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวช่างบุ๋มกด stop นะครับ ที่ตัว เอส หนึ่ง นะครับนะครับ มอเตอร์หยุดทำงานนะครับ กด start ที่ เอส สอง นะครับ มอเตอร์ทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถเอาไปอ่าต่อกับวงจรนะครับ ได้แบบง่ายๆ สบายสบายเลยครับ อันนี้คือวงจรพื้นฐานในการออกแบบวงจร control power นะครับ ส่วนวงจรอื่นๆนะครับ มันอาจจะซับซ้อนและช่างบุ๋มก็จะทำการแนะนำนะครับ การเขียนวงจรต่อไปนะครับ รอบหน้านะครับครั้งนี้เราทำ start stop นะครับ รอบหน้านะครับ ช่างบุ๋มจะมาทำนะครับ ตัวอ่าเป็นวงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ star delta ให้ดูแล้วกันนะครับผม รอบหน้านะครับ หรือคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ